สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกข่ากันนะคะ อันนี้ข่าก็บ้านไร่วังพยอมขุดมาแต่ในบ้านนะคะ ขุดมาว่าจะเอามาทำน้ำพริกแกง พอดีเลยเห็นหน่อเขาสวยนะคะ นี่ค่ะ เขาออกหน่อมาสวย แล้วก็เลยเอามาแช่น้ำไว้รากออกสวยมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็น มันห้านาทีนะคะ มันห้านาทีไม่ใช่สายน้ำผึ้งนะคะ เป็นมันห้านาทีธรรมดา ก็คิดว่าตรงนี้ต้นใหญ่ แล้วก็อยู่ในร่มหัวอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ก็เลย ดันต้นล้มนะคะ อันนี้ก็คือหัวของเขานะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ อันนี้ พอดีเลย เอา เสียมกระแทกลงไปไม่นึกว่าจะไปโดนเอาหัวเข้านะคะ ก็ อันนี้คือปักเพื่อต้องการต้นนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ขอให้ได้ต้นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ปีหน้าไถให้ดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกนะคะ ตัด ต้น นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดต้นนี้แล้วก็เอาตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้เฉยๆ เขาจะไม่มีการเหี่ยวเฉานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไว้ไถเสร็จแล้วก็วางสายน้ำหยดแล้วก็ปักได้นะคะ มันนี้ขายได้นะคะ เมื่อ ก่อนโควิดมาบ้านไร่วังพยอมปลูกมันห้านาที อันนั้นก็เป็นมันห้านาทีธรรมดานะคะ แต่เนื้ออ่อนนิ่ม แล้วก็รสชาติดีมากเลยนะคะ ก็ไปส่งตลาดก็ตั้งราคาไว้แปดบาท หัวใหญ่หัวใหญ่เท่าๆโคนขาก็มีนะคะ ในระยะเวลาห้าหกเดือนนะคะกำลังดีมากเลยก็ไปส่งแม่ค้าบอกว่าเขาก็ถามบอกว่าคิดราคาเท่าไหร่ บ้านไร่วังพยอมก็บอกว่า คิดแค่ แปดบาทก็แล้วกัน แม่ค้าก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นมีเท่าไหร่เขาเหมาหมดเลยของบ้านไร่วังพยอม ก็ เลยเหมา เหมาหมด ก็ขุดไปให้ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขุดไปให้วันละ สิบกิโลถึงยี่สิบกิโล เขาบอกว่าได้เลย บ้านไร่วังพยอมก็ขุดนะคะ ขุดทีละกอ <coughs> ทีละกอก็คือหมายถึงว่าต้นหนึ่งนี่นะคะ ก็กอหนึ่ง ก็ได้ไปยี่สิบกิโลบ้าง สามสิบห้ากิโลบ้างต่อหนึ่งกอนะคะ เพราะหัวใหญ่มาก ขุดไปเดือนกว่านะคะ แต่เสียดายที่ต้นของเขานั้นไฟไหม้นะคะ เสียหมดเลยนะคะ คือปลูกแล้วไม่ได้เลย ถ้ามันสำปะหลังถ้าเกิดว่าไฟลวกข้างบนแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะไม่ได้ผลเลยนะคะ ต้นตายหมด เขาจะเหมือนตายนึ่งข้างในนะคะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะนำต้นเขามาปลูกได้ ส่วนตรงนี้เราก็เอาพื้นที่เดิม มาปลูกข่านะคะ เพราะว่าเป็นทางของสายน้ำหยดพอดีนะคะ ก็ปลูกแยกจากข้างนอก ข้างในบ้านเอามาไว้ข้างนอกบ้านบ้างนะคะ เพราะว่า ดูข้างในบ้านปลูกแล้วไม่ค่อยได้ผลดี ไม่เหมือนที่อยู่ที่อ่างทอง ที่อ่างทองที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่บ้านที่อ่างทอง ปลูกไว้งามมาก กอใหญ่มาก แต่ก็แปลกใจว่าอยู่ที่นู่นเนาะ อย่างว่าเราส่งแม่ค้าคนกลางเขาก็ให้กิโลแค่สิบบาท แปดบาท แต่บ้านไร่วังพยอมออกมาซื้อที่ตลาดหนองม่วง เราซื้อเขามากิโลละแปดสิบบาท ก็คือต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยเนาะ ก็คิดว่าอะไรที่ไหนถ้าเราปลูกได้เราปลูกกินเองดีกว่า ราคาถูกกว่ากันเยอะ แล้วก็คุณภาพดีเราได้กินของสดตลอดนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องไปดึงสาย ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกข่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มาหน่อหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวปลูกไว้เพื่อถ้าเขา ไม่มีอะไรรบกวน เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ ส่วนมันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำก็อาจจะไปทำมันเชื่อม หรือมันเผามันปิ้งนะคะ มันปิ้ง ราดน้ำกะทิผสมน้ำผึ้งก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ